ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา 29 มิ.ย. 60 นักเรียนช่างย่านบางพลัดปะทะกับนักเรียนช่างย่านดุสิต ช่วงเย็นๆของวันดังกล่าว บริเวณหน้าตลาดใกล้ๆท่าน้ำนนท์ ตรงข้ามเมเจอร์นนทบุรี หลังจากนักเรียนช่างสองสถาบันกวักมือเรียกท้าทายกัน แน่นอนว่านักเรียนทั้งสองกลุ่มนับสิบคน จึงยกพวกเข้าตีกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายและสายตาผู้คนที่สัญจรไปมาย่านตลาดแห่งนี้ หลังการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 5 ราย การปะทะกันของนักเรียนนักเลงครั้งนั้น จึงถือเป็นเครื่องเตือนใจและสะท้อนปัญหาสังคมอีกครั้งหนึ่ง